สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เป็น จะมา แกะกล่องนะครับรีวิว Blu-ray กล่องเหล็กนะเป็น จะมีกล่องแรกนะก็คือ box set รวมนะครับ4ภาคของ Jurassic Park นะฮะ4ภาครวม ก็เป็นฉบับครบรอบ 25 ปีนะครับก็คือกล่องนี้จะมีทั้งหมด4 movie นะฮะ มีทั้ง Jurassic Park The Lost World ภาค 2 Jurassic Park 3 แล้วก็ Jurassic World นะฮะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะเป็น นี่จากภาค Fallen Kingdom นะครับ เป็นมี 3D ด้วยนะครับ เขียนว่า Limited Edition ด้วยนะครับตัวนี้เป็น Steelbook แบบจำนวนจำกัดนะฮะ ก็มาดู แกะกัน กล่องแรกก่อนนะครับ มาดูที่ใบปิดก่อนนะฮะ ว่าเขามี อะไรมาบ้างนะฮะ ตรงนี้ด้านในก็จะเป็นเครดิตนะครับ เครดิตของ ผู้สร้างภาพยนตร์นะแต่ละภาค ก็มาดูที่ด้านหลังนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด4ภาคนะครับตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีโบนัส ก็มีบอกนะครับว่าเป็นโบนัสของแต่ละภาคเลย ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะเลยนะครับเนี่ย เป็นลิขสิทธิ์ของ ค่ายแคทลิสนะฮะ ราคาปกเนี่ยคือ 2,290 นะฮะแต่ผมได้มา ถูกกว่านั้นครับ ได้มาจาก เป็นงานลดราคาออนไลน์นะของเพจ Media Play นะฮะ ก็ลองไป search หาดูใน Facebook นะครับ เผื่อใคร อยากได้นะครับผมได้มา 1,300 ครับ เป็นการ สั่งออนไลน์นะฮะไม่ได้ไปซื้อที่งานคลังนะ เป็นงานคลังออนไลน์ ก็ตัวนี้เนี่ย มาดูกันที่ซับเสียงไทยนะก็มีนะครับ ภาคแรกเนี่ยผมเคยมี ตัวกล่องเหล็กภาคแรกมาก่อนเนี่ยกับ Jurassic World แล้วก็ขายกินไป ตอนที่ Fallen Kingdom กำลังจะฉายแล้วก็มีคนก็อยากได้ก็เลยขายกินไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เลย ต้องตามมาเก็บอีกรอบนึงครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเขาจะมีกำลัง โปรเจกต์ภาคใหม่ก็คือภาคที่ 6 นะฮะ จำชื่อภาคไม่ได้นะครับ ภาคที่ 6 ต่อจาก Fallen Kingdom ผมก็เลย ไปหามาเก็บไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวพอหนังจะฉายแล้วก็ จะหายากอีก ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบหนัง เรื่องนี้มากนะครับโดยเฉพาะภาคแรก เป็นอะไรที่ผมชอบมาก ตอนแรกผมจะซื้อแบบว่าไอ้ แบบกล่องแยกนะเป็น steelbook กล่องแยก แล้ว กะว่าจะซื้อเฉพาะภาคที่ชอบก็คือภาคที่ ผมชอบ1 2แล้วก็ ภาคที่4ที่แล้วก็ Fallen Kingdom ไม่ชอบภาค3แต่คิดไปคิดมา ราคากล่องแยกมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะซื้อกล่องแยกมันก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ที่ลดแล้วก็เห็นอยู่ประมาณ 500-600 ก็เลยซื้อกล่องรวมดีกว่า อีกอย่างกล่องรวมมันสวยกว่าด้วยนะ ลืมเลยครับซับเสียงไทยครบทุกภาคนะครับ แต่ว่าภาคแรกเนี่ยเสียงไทยจะเป็นเสียง 2.0 โมโนนะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไม่ใช่จำไม่ผิดหรอกผมจำได้เลยว่าเสียงไทยของภาคแรกเนี่ยเป็นเสียง ต้นฉบับเลย คือเป็นต้นฉบับจากเหมือนที่ผมเคยดูในวิดีโอใน VCD มาก่อนเลยครับ คือเสียง น่าจะเป็นเสียงภาคโรงแหละแต่ภาค2เนี่ยผมยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ดูอะ ยังไม่ได้ลองเปิดเลยว่าเสียงไทยเป็นเสียงแบบไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเสียงต้นฉบับหมดแล้วครับ ทั้ง2และ3อันนี้ผมเดานะครับ ก็มาดูที่ตัวกล่องกันเลยนะ ตัวกล่องนี่เป็น steelbook ด้านหน้าก็ไม่มีชื่อเรื่องอะไรนะครับ ก็ชื่อเรื่องมันก็อยู่บนที่ตัวแผ่นปิดหมดแล้วนะ คิดว่าเขาน่าจะออกแบบมาเป็น ดีไซน์แบบนี้เพื่อที่จะใช้เป็น worldwide นะ นี่ก็จะมีเป็นฉากเด็ดจาก ช่วงไคลแม็กซ์ของภาคแรกเลยก็คือ T-Rex มัน บุกเข้ามาในสถานที่ใน park ในเนี่ยผมจำไม่ได้ในโดมเนี่ย แล้วก็จะมี เป็น อันนี้มันตกลงมา เป็นป้ายเนี่ยแล้วมันก็แหกปาก คำรามอันนี้เป็นฉากคลาสสิกนะ ซึ่งผมอะ คิดถูกแล้วที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบมากกว่าตัว ที่เป็น steelbook ภาคแยก เพราะว่า steelbook ภาคแยกเนี่ยเขาก็จะมีแค่โลโก้ของหนังเรื่องนี้ที่เป็นรูปเนี่ยไดโนเสาร์แบบเนี้ย โครงกระดูก แปะอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นพื้นกล่องข้างหลังก็จะเป็น ที่ผมเห็นนะมี2แบบก็คือข้างหลังเป็นสีดำกับข้างหลังเป็นสี เป็น เหมือนเป็นทีมของแต่ละภาคภาคแรกก็จะเป็น รูปประตูไม้ครับภาค2ก็เป็นรูปป่าอะไรแบบนี้ซึ่งผมไม่ชอบอย่างเงี้ยนะมันดู ไม่มีมันดูเรียบๆง่ายไปครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ ดูสวยดี อยู่ที่สันนะก็จะมีบอกว่าเป็นครบรอบ 25 ปี ก็ด้านหลังก็เป็น เป็นโครงกระดูกอะ เป็นสถานที่เดียวกัน แต่อันนี้เป็นโครงกระดูก หมดเลยเหมือนกับถูกปล่อยให้รกร้าง อันนี้เหมือนฉากที่อยู่ในภาค Fallen Kingdom เลยนะ ที่ park มันถูกปล่อยให้ร้างไปแล้วเฮ้ยอยู่ในภาคแต่ภาคใหม่อะคือ World กับ Fallen Kingdom ด้านในนะก็จะมีแผ่น ใส่มาแบบนี้นะตอนแรกผมก็สงสัยว่าผมไม่เคย ลอง Blu-ray box set ที่มีแบบ รวมนะ ก็คือไซส์ไม่เป็นไซส์ปกตินะแต่ด้านในเขาก็ เพิ่มถาดใส่แผ่นขึ้นมานะเป็นแบบเปิด พลิกแบบนี้ แผ่นก็สกรีนมา ง่ายๆคือ ชื่อเรื่องฮะยกเว้นภาค 4 ที่เป็นรูป ของโอเว่นเนี่ยไอ้คริสแพทเนี่ย ด้านนี้เป็นภาพ ปกในก็เป็นภาพสเก็ตนะครับ เป็นภาพสเก็ตของปาร์ค ก็แลดูสวยดีนะครับ ก็โอเคนะฮะสำหรับกล่องแรกนะ มาต่อที่กล่องที่2นะครับ ก็จะเป็น ภาคล่าสุดก็คือ Fallen Kingdom นะครับ มาแกะกันเลยนะ มาดูที่ใบปิดก่อน ด้านหน้าก็ ด้านหลังเลย ก็จะมีโบนัสนะฮะเยอะพอสมควรนะครับ ผมว่าเยอะเลยดีกว่า เดี๋ยวนี้บูเลบางเรื่องก็ ไม่ได้มีโบนัส เยอะขนาดนี้นะ อันนี้สำหรับเบื้องหลังก็น่าจะ เยอะพอสมควรนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดดูนะว่ามันมีแบบเจาะลึกอะไรไหมเพราะผมเป็นคนที่ชอบดู เทคนิค การถ่ายทำนะครับ ก็จะมี2แผ่นนะมีทั้ง Blu-ray 3D แล้วก็ Blu-ray ธรรมดานะครับ Blu-ray 2D 3D นี่มี เสียงไทยไหมโอ้มีเสียงไทย DDS ด้วยนะ เพราะว่าปกติเนี่ย บางเรื่องนะครับมันก็ไม่มีเสียงไทย ไม่ได้มีเสียงไทยเหมือนกันหมดนะครับ อันเนี้ยราคาปกอยู่ที่ 1,899 นะแต่ใครซื้อใหม่ๆนี่ก็ ร้องเลยนะครับ เพราะว่าผมได้มาตอน ที่มันลดราคาเนี่ยหรือ600นะครับ จากที่เดิมนะ Media Play ออนไลน์นะครับ อันนี้มันผลิตเมื่อปี 61 หนังจะบอกว่าเดี๋ยวนี้หนังเนี่ยมันลดราคาเร็วนะ ถ้าเราแบบอยากได้จริงๆแต่แบบงบไม่ถึงอะไรเนี่ย ก็ต้องวัดใจนะคืออดใจรอให้มันมีลดมาแล้วค่อยซื้อ แต่ณตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะ หายากหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ตัดสินใจคว้ามาเลยตอนแรกผมจะเอาแค่บล็อก 4ภาคแรก แต่ทีนี้เห็น มันมี อันนี้ด้วยก็เลยเอาให้จบๆไปเลยดีกว่าที่จะต้องมาตามหาที่หลังเพราะว่าภาคนี้ผมก็ชอบนะภาคนี้สนุกดี ผู้กำกับก็คือ AJ Bayona เนี่ยเขากำกับหนังสยองขวัญมาก่อนนะครับ มันก็เลย มีแบบฉากที่รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นสไตล์สยองขวัญ ซับเสียงไทยครบนะ มาดูที่ตัวกล่อง อันนี้เป็นฉากที่อยู่บนเกาะ ที่ เขาพยายามจะ หนี จาก ก่อไฟระเบิดนะ ก็คือต้องขนไดโนเสาร์ออก โดยพระเอกเนี่ยต้องไปถูกผู้ร้าย ให้ มาพาพวกจับไดโนเสาร์หนีออกมา ฉากนี้ก็เป็นฉากที่น่าจะจำกันได้นะก็คือทีเล็กมันมาช่วย พวก ตัวละครเอกที่อยู่ในพอร์ตเนี่ย แล้วก็มาแหกปากคำรามนะครับ เหมือนปก ของ กล่องเมื่อกี้เลย สันก็ เป็นนี้ครับชื่อเรื่อง ด้านหลังก็ เป็นเหมือนกับภาพที่ ดูว้าเหว คือภาพนี้สวยนะเหมือนกับ มันผ่านกาลเวลาไปแล้ว เนี่ยดูดิเหมือนมันผ่านไปแล้วแล้วพวกนี้ก็คือพอตก็พังหมดแล้ว แล้วก็ เหลือแต่กระดูก มาดูด้านใน ด้านในก็มี2แผ่นนะครับ แผ่น 3D สกรีนเหมือนกันเลยอะ อันนี้เป็นฉากที่เจ้าทีเล็กมันสลบมั้ง แล้วพระเอกเราไป ดูมันใกล้ๆ นี่คือปกด้านในนะครับ ก็แลดูแปลกๆอยู่นะเป็น เดี๋ยวผมเอาแผ่น 3D เก็บ ไว้ดีกว่าเพราะว่าผมไม่ดูอยู่แล้ว นี่เอาแผ่น 2D ไว้ข้างนอก เดี๋ยวว่ามีเวลาก็จะนั่งดู5ภาครวดเลยนะครับ นี่แล้วทีนี้พอเราเอามาเรียง อย่างเงี้ยเหมือนมัน มาจาก ฟีลลิ่งเดียวกันเลยนะครับแต่คนละเวลา คือผมเป็นคนที่ <coughs> ต้องบอกว่าหนัง Jurassic Park เนี่ยโดยเฉพาะภาคแรกเนี่ย มันเป็นหนังที่ผมดู ตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ คือได้ยินมันมา ตั้งแต่เด็กๆแล้วได้มีโอกาสดูตอน ดูในวิดีโอนะครับที่โรงเรียนมาเปิดผมเนี่ยดูตาไม่กระพริบเลยนะครับ เพราะผมทึ่งมากเลยครับเขาสามารถ สร้างสรรค์ ไดโนเสาร์ให้มันกลับมามีชีวิตได้จริงๆนะตอนนั้นผมเชื่องั้นจริงๆว่ามันสนุกมากนะครับ โดยเฉพาะภาคแรกนะผมชอบภาคแรกมาก คือผมดูไม่รู้ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า20รอบแล้ว ดูไงก็ไม่เบื่อนะ <coughs> นั่นเป็นเหตุผลที่ ผม ต้องมีหนังชุดนี้เก็บไว้นะครับ แต่คือยังไงก็ต้องมีนะมันเป็นเหมือน ชุดหนังที่เราชอบอะเหมือนกับเอเลี่ยนเนี่ยผมเก็บมา หลากหลายรูปแบบนะทั้ง DVD ทั้ง Blu-ray VCD นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะ ผมก็ได้เก็บแบบครบๆสักทีนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจนะครับก็ลอง <coughs> หา มาได้นะครับตอนนี้เพจ Media Play เขา กำลังลดราคานะอันนี้ผมไม่ได้โฆษณาเลยนะครับแต่อยากจะบอกไว้ว่า ใครที่สนใจนะครับก็ลองสั่งดูได้นะ ก่อนที่ มันจะหมด ผมคิดว่ามันจะหมดหรือไม่ก็มันอาจจะไม่หมดหรอก เดี๋ยวมันก็ผลิตใหม่แหละผมคิดว่า เมื่อหนังภาคสุดท้ายฉายก็คงจะมีแบบ box set รวมด้วยสวยมา หรือเป็นภาคแยก มาต่างหากแต่ราคามันก็ยังเป็นราคาใหม่ แต่ตัวนี้คือมันเป็นราคาที่ลดแล้วแล้วผมก็ค่อนข้างพอใจกับ ตัวกล่องดีไซน์ของมัน มันสวยดี ผมก็เลยตัดสินใจเก็บซะตอนนี้เลยนะใครสนใจก็ลอง ไปเสิร์ชหาดูได้นะครับ ข้อดี ก็คือ ยังไงดีล่ะผมชอบนะใครชอบก็จัดข้อดีคือราคามันถูก ถ้าซื้อตอนนี้นะซื้อในที่มาลดราคาอยู่ ข้อเสียนี่คือสำหรับกล่องเหล็กก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะ มันค่อนข้างจะต้องการการดูแลนะครับ ก็ มันจะมี ทั้งสนิมทั้งอะไรนะครับ ถ้าเมื่อเราเก็บในระยะยาวๆเนี่ยหรือมือเราเปียก เหงื่อหรือมีความชื้นเนี่ย อันนี้คือข้อเสียของกล่องเหล็กนะครับ จริงอะผมอยากจะเก็บเป็น box set ที่เป็นกล่องกระดาษแจ็คเก็ตแล้วก็มีเป็นกล่องฟ้ามากกว่าแต่หาไม่ได้นะมันจะมีอีกชุดหนึ่งกล่องฉบับ25ปีที่เป็นกล่องสีดำแล้วจะมีเสียงทีมดนตรีเนี่ย อันนี้ผมอยากได้มากเลยแต่ว่า หาไม่ได้นะของหมด ผมก็ พยายามจะหามือสองอยู่นะครับแต่ เดี๋ยวรอดีกว่า ถ้ามันมีผมก็อาจจะ ซื้อเอามาอีกฮะ เพราะว่าเราชอบอยู่แล้ว ซื้อมาเก็บอีกชุดหนึ่งเลย ทีนี้ก็ขอเก็บชุดนี้ไปก่อนให้สบายใจไปก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะ เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ การรีวิว แกะกล่อง bluray steelbook Jurassic Park ทั้ง 5 ภาคนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่รับชม